สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสุขุสุขคนครับผมช่องต้น วิมลชัย ลำเพลิน Official ครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับวัดโพชัยศรี อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ นะครับเล่นอยู่ในอำเภอนี่แหละพี่น้องครับ วัดโพชัยศรีเขานี่บ่ได้ดอก
เอออีสานนครเสียง
บ่ได้บ่
เอาพวกเขานี่อาจจะไปเขาไซล่ะ นี่คือเขา
อ๋อเขาเจ้าเลี้ยวแล้ว
เดี๋ยวสีเหลือง
มาถึงเรียบร้อย
เดิน
มาวัดนี่ว่าพญานาคงามงามตัวนี้นี่นี่องค์นี้นี่ดิ
มันอยู่เดินภูเขา จวด มีแค่นี้ล่ะพื้นที่วัด
อืม นี่นะ เอ้ยพญานาคเห็นไหม หมอลำอยู่เดินพี่ละ
เนี่ยพญานาค
สาธุครับองค์ปู่ พญานาคพี่น้องครับ ว้า สาธุเด้อ
โอ้ เดินยังกวาง
ลานบุญยังดีเลยครับ
ลานปูนยังดี
บุญแล้วก็ชั้นนายบุญเนาะ ว่าอยู่พี่
อืม
มันสิเขาไปจอดพุ่นแล้ว ออกได้บ่
ออกบ่ได้
สามแสนห้าหมื่นบาทราคาไว้ทั้งเป็นขั้วเด้อ ค่าหมอลำทางเพียงแค่มันของหมูสไลด์ สามสิบกิโลกับหมูวัวเนี่ยสามสิบกิโล
โอ้
อ่าข้าวสามสอบ
อืม
น้ำสามสิบถัง
อืม
น้ำสามสิบถังนี่คือคณะหมอลำในได้สัญญามันก็มีบอกอยู่ดอก ตอนนี้ก็จะเป็นรถผู้บริจาคว่า รถอ่ะ อ่า ไอ้เนี่ยก่อนฟอร์ด เรนเจอร์ ว่าจากรถมาได้จะไหนไม่หรอกโอ้โหแม่น่ะก็จะว่า
อ่ามาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
มันมีเรื่องเรื่องแล้วมันถึงว่าไปจากครอบครัว
มาฟังเสียงคณะกรรมการเพิ่นประกาศพอดี อืม โอ้ลานปูนอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ ตรงนี้ลานปูนอย่างดีเลย แก้วเลยวันนี้ มื้อแลงพ้อกันอยู่ วัดโพชัยศรี อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องโอ้ แล้วพาพี่น้องย่างมาเบิ่งปู่ พญานาค ครับปาด สาธุเด้
ราชเจริญค่าเขาเสียเกียนครอบครัว
อ
หนึ่งพันบาทพร้อมด้วยหม้อชาบูหมูกระทะ
ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา
หนึ่งหม้อ ก็เป็นรางวัล เออเป็นรางวัลทั้ง สลากการกุศลเอ่อโคต้องพระโชคนี่ล่ะ ก็ขอ
ครับ
อนุโมทนานำ
อ๋อ
เสียเกียนเด้อให้กิจการงานการค้าขายจงเจริญรุ่งเรืองเด้
ปู่ฤาษี ค้ำคูณนาคราช
อ เออเจริญรุ่งเรืองมันมัน
น้องสาธุพี่น้อง
โชคมันเออ
อืม
พี่น้องอ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของงานบุญจปีวัดเจ้าน้อยเฮา ก็ขอ ให้พี่น้องช่วยกันเด้อคณะกรรมการทุกแผนกการว่าจะเป็นกรรมการขายวัด
สาธุ โอ้
กรรมการขายวัดกรรมตู
อยู่ลงไปในน้ำ
กรรมการที่ต้องวัดกาบาร้อยแปด
ปาดปลาคือหลายแท้
โป่งต้องพระโชค หรือว่าขายฉากการกุศลรับบริจาคเพียง
ปลานิล
ได้ครอบครัว
อย่างหลายเลย
มีมือหนึ่งไม่ต้องว่าจะสวนมาเนาะ ไปประชุมบ่ มันจะประชุมดูแต่
โอ้ขนลุกเลยผม
เออ อยู่เทศบาลประชุมยังไงวะเออ
ปาด
บ่โอ้ยมันจะประชุมดูแต่เนาะ
บรรยากาศในวัดครับพี่น้องครับ
บ่ไปแล้วกันทุกคนบ่ อ่าปล่อยมาเด้อประธานประชุมมาดิปล่อยมาตั้งแต่ทั้งวันนั่นเนี่ย บ้านนี้ยังมึงกับทั้งวันกับยังประชุมกัน มีหนังสือเชิญท่านผู้ใหญ่นะแม่ได้ประชุมที่วัดยางน้อยหัวข้อเนี่ยก็ว่าไปหรอกเดี๋ยวจะท่านก็มาถามมัน
งานอีหยังพุ่นน้อนี่เนาะ
เรื่อง
สวัสดีครับผม
เรื่องเรื่องหัวข้อกันมา
ฮอดแล้วขั้นแรก
ข้อใด ดึงคนใดนะ
อันนี้งานอิหยังเพิ่นครับเนี่ยทำนี่
อาท่านผู้ชายผู้ใดผู้ใดไปน้ำมันมาเด้อคณะกรรมการ
โอ้มาขายของ อืม
อ่า
อ๋อมื้อแลงพุ่นล่ะครับอีหลามา
กรรมการ ผู้ช่วยหมู่ห้าไม่ได้ไปหรอ
อืม
อามาเด้อมาซอยจังหวัดเฮา อ่า บอกว่าเขาบอกเจ้านี่ล่ะพระอาจารย์ก็คู่ ก็ไปดมคุณเจ้าว่าวัดปันวัดอาวัดโนนสูง เจ้าคณะตำบลเมืองบอนและพระเจ้าร่วม อ่า
มาฮอดขั้นแรกเลยผม
สองพันบาทนะท่านพระอาจารย์
ผมมาฮอดสี่โมงพอดีครับ
ท่านน้องสันสัน
สี่โมงห้านาที
อ่าสัญญา สัญญโม เจ้าวาดพระจันทร์หงส์ตำบลกระแจเมืองนายามจังหวัดจันทบุรี อ่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพมูลค่าน้ำแน่เพิ่นว่า ห้าพันบาทเดี๋ยวก็เนี่ยแต่ก็ว่าเนี่ยท่านอาจารย์ท่องท่านฐานะธรรมโม อ่าผู้ ทำงานแทน เจ้าวาดวัดขอทองบริจาคร่วมในบุญประจำปี สองพันบาทว่านเนี่ย เพราะฉะนั้นกะพี่น้องกะ ตั้งแต่พระคุณเจ้าเพิ่นก็ซอยเลย
ร้านค้าเต็มเลย
ป่านนี้พระ ยังทุนหน่อยเฮาพระวัดยังทุนหน่อยเฮา ทั้งลูกทั้งพระทั้งพระคุณเจ้าทั้งหลวงพ่อ หลวงพี่ หลวงพี่ก็หน่อยอยู่ดอก
อ๋อสวัสดีครับ
ทั้งหน่อยทั้งหลวงพ่อหลวงตาล่ะแต่อยู่นี่ นี่สภาหลวงเออ นี่สภาหลวงพ่อหลวงตาอยู่นี่ ก็ได้ ไปกินมนต์ก็ได้ พระเก็บหอมรอมริบได้ ได้เงินสามหมื่นบาท
อ๋อ
แล้วเงินสามหมื่นบาทก็มาซื้อ ตู้เย็นสี่ตู้ขนาด ห้าจุดเก้าคิว
นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ ในวัดครับ
สี่ตู้ เครื่องซักผ้า
นะครับ
ขนาดสิบสองกิโลกรัม สามารถซักผ้านวมได้ แต่ผู้ใดได้เนี่ยหาที่ข้าน้ำมากก็ลงไป
ลานปูนนะครับพี่น้อง
เปิดน้ำมันเต็ม
สนามอย่างดีเลย
อ่าเอาสบู่เหนียวใส่บาตรก็
นะครับเรียกพอกันครับ มาสอดแจงน้ำกัน
เปิดตะเวียนบาตรจะม้วนไหวไหวอยู่หัน
นะครับอยู่อยู่ในนะครับอำเภอยางชุมน้อยนี่แหละ
ประเทศไม่อยากเส้นโตกับเขา
นะครับ
เขา
วัดโพชัยศรีเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องปั้นแบบนี้นี่เขาต้องปั้น
นะครับ
อันบริหารการดีขึ้นนะพอสิบสองกิโลเลยใส่ได้อยู่เลย
อืม
ไหนเป็นเรื่องเครื่อง
เอาขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจครับ
บาทในส่วนที่แล้วก็มาซื้อหลอดไฟเนี่ย
พอกันคลิปไหมพี่น้อง
ซื้อหลอดไฟซื้อหยังหัวแดงนี่ก็จะมี อ่าเนี่ยเนี่ยอยู่เด้มีเสื้อไฟเนี่ยหัวแดง มีเสื้อไฟ